สวัสดีครับผมเบิร์ธพาล่อนครับเจอกันอีกแล้ววันนี้ผมเอาคลิปมาเปิดให้ทุกคนดูทุกคนต้องอึ้งกับคลิปที่ผมเปิดแน่ๆเลยครับทุกคนตอนนี้กระแสของกระสือกําลังมาเลยคลิปที่ผมไลฟ์สดเกี่ยวกับกระสืออ่ะก็ยอดวิวดีมากเดีผมจะขึ้นเผื่อใครยังไม่ได้ดูนะผมจะขึ้นตรงทางด้านมุมบนขวามือให้ลองเข้าไปดูกันครับแต่วันเนี้ยผมจะเอา กระสือของต่างชาติมาให้ดูว่าทุกคนเคยคิดไหมว่าประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยมีกระสือหรือเปล่าหรือว่าเขาเรียกเขาเรียกผีประเภทเนี้ยว่าอะไรของประเทศอินโดนีเซียครับบ้านเขาเรียกว่าคูยัง แต่บ้านเราเรียกกระสือผมเห็นว่ามันแปลกดีครับทุกคนกับอินโดนีเซียก็มีผีกระสือและผีกระสือของอินโดนีเซียเนี่ยหน้าตาคล้ายกับกระสือบ้านเราไหมเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดู5้าคลิปแล้วก็5้าช่องของอินโดนีเซียกันครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยแต่ก่อนจะไปนะครับทุกคนฝากกดติดตามผมด้วยนะครับแล้วฝากกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ด้วยแต่คอมเมนต์แบบสุภาพสุภาพนะครับฝากด้วยครับผมฝากด้วยแล้วเหมือนเดิมครับ คลิปที่ผมจะเปิดให้เป็นคลิปที่เกี่ยวกับเรื่องลี้ลับหรือเรื่องผีนี่แหละครับขอให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับและดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคิดว่าผมเปิดหนังสั้นให้ดูแล้วกันแต่ผมคิดว่าทุกคนต้องหลายคนอาจจะเคยเห็นแล้วหรือเปล่าหรืออาจจะยังไม่เคยเห็นมาดูกระสือของอินโดนีเซียกันครับว่าเป็นยังไงไปดูกันครับ itu dia saya zoom ya dari sini ya nah itu tuh aliran sungai kecil hai jadi dari sana, sana. Ay, iya tapi baunya luar biasa makanya saya juga nggak berani uh -huh. ambil sendiri dan kita sedia sarung tangan lah paling enggak tapi saya kosongan ini nggak pakai karena saya pegang handphone takutnya nanti bau saya minta tolong ke teman saya aja kita sekarang kali mau ini maksudnya bisa di, masih bisa dievakuasi dari sana ya kira-kira mana lewat jalur-jalur seperti ini karena apa ya menghindari pemukiman perumahan-perumahan warga seperti itu ini jarak kampung dari sini sekitar Iya, satu setengah kilo, enggak jauh-jauh banget. Bau, bau yang, bu, luar biasa banget baunya. Itu nanti, itu nyetang yang aku bikin. Itu nanti, itu agak itu tuh udah <coughs> kamu dekat coba di nanti, itu <laughs> udah up. banyak lah Itu beneran, apa enggak sih? Gitu maksudnya, yang keluarnya itu lalat hijau lagi, ya, banyak ya. udah dikerubungin lalat ya. Waduh, kok tam nih, tuh mau dibawa. <laughs> Takutnya, di... maksudnya kita datang ke sini tuh mau mengamankan aja. Ini kan jalan, buat lewat orang, kita amankan aja. Entah itu, kita boleh tuh, kontak mikirin biar jadi Hai uh, santapan hewan-hewan pengurai Kenapa? Min, nih mereka cuma min, nah, Saya nggak berani ke situ, di zoom aja lah. Angkat coba dikit. Nanti deh, foto deh. Hu, dia tampil, saya tampilkan deh jarak dekatnya. Tak wala oh, kenapa enggak. amankan dulu taruh ke itu tuh maksudnya jangan di tengah jalan banget bisa nggak ya hmm. aduh jangan megang megang itunya ah ngilu ah pakai apa kek taruh Masih. Ya? itu pakai udah pakai sarung tangan gitu udah nggak ini ya nggak gitu. <laughs> oke bantuan kayu atau apa มีเท่านี้ครับทุกคนเป็นกระสือที่ตายแล้วหรือเลปล่าผมก็ไม่รู้ผมฟังเขาไปอ,ออกโอ้โหนี่แค่คลิปแรกนะเนี่ยโอ้ชอบอ่ะโอเคแค่ขึ้นมาแค่นี้ก็เออไปดูกันครับ มดอมดอเๆ่ๆอาต้องขอบอกก่อนว่าคนนี้ผมมีคนเคยบอกผมว่าเขาเป็นหมอผีของอินโดนีเซียครับเขาเป็นหมอผีอ่เขาว่าเก่งด้วยทุกคนไปดูขอโทษทีครับ

ผมชอบอะผมดูแล้วมันสนุกมากเลยนะครับผมดูแล้วมันสนุกดีครับผมผมเชื่อว่าทุกคนก็รู้แหละครับว่ามันของจริงหรือของไม่จริงอะแต่มันดูแล้วมันสนุกครับเขาเขาเขาสร้างมาแล้วเหมืนอนเขาทํามาแล้วมันดูแบบมันแปลกดีผมไม่เคยเห็นนะโอเคครับ นี่คือคลิปที่สามของวันนี้ครับทุกคนดูใจมากวันนี้กระสืออินโดนีเซียโอ้โหดูแค่นี้ก็น้ากลัวว่าทุกคนไปดูกันครับโอ้โหดูตาดิดูจะถอดหัวเหรอ หลอมไหมอ่ะก็ยิ้มแล้วยิ้มแล้วน่าจะชอบแหละ banget mainnya Dan ini pun mau dia Bang Anton Dari awal kan sudah kita jelaskan Dia sepertinya tidak menyesal Sepertinya dia tidak pernah merasa Rugi dulunya Malah ingin mengulangnya Jadi kita di sini kan percuma Tidak dihargai Gimana ya Pak, saya ini apa, kalau kita tinggalkan atau tidak, jadi patah loh. Ya, seperti uh, berat hati untuk meninggalkannya, tapi bagaimana ini sudah terjadi seperti ini? Kita kan butuh waktu, kopi, ikan, kamar, spontan. Kan? Kita harus memutuskan apakah harus membantu ataukah kita biarkan. Paling tidak, kita harus cari waktu yang tepat. Jadi, pertama kita di sini, kan? อืคลิปที่สามทุกคนผมไม่รู้ว่ากสือบ้านเขาอะมันเกิดจากอะไรอย่างบ้านเรารู้ไดคือการถ่ายทอดจากน้ําลายหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่บ้านเขาผมไม่รู้มันเกิดจากอะไรแต่ผมเคยไปเจอคลิปหนึ่งแล้วผมไปแปลไปแปลมาเขาบอกว่าทําผิดในศาสนาของเขานะครับเหมือนประมาณว่า,าสามีอะกําลังละหมาดอยู่กําลังละหมาดอยู่แล้วแล้วภรรยาไปแตะตัวมา ไปแตะตัวสามีตอนขณะขณะละหมาดอะ่ะก็เลยแบบโดนโดนลงโทษแบบอะไรประมาณเนี้ยผมผมเคยไปอ่านไปไปเปิดเจอนะแต่ไม่รู้ว่าเป็นกระสือหรือเปล่านะแต่ที่ผมเห็นคลิปนั้นคือนอนเป็นตัวสีดำเลยอะ่สะสาเหตุเพราะว่าไปแตะเนื้อต้องตัวสามีตอนที่ละหมาดอันนี้จริงเทปยังไงผมไม่รู้นะผมไปแปลตามที่เขาไอ้นี่มาที่เขาโพสไว้หน้าคลิปอะครับ คลิปที 4, Baker, <No> <Koll> <statistically> <Uh ่สครับ uhm ทุกคนไปดูเฮเฮบักลามงบะนี่กำลังถอดหัวอยว่ะลาปงบะกบะกลาปงก่จะคลิสระเ๊้เฮ้เเฮ้เมาสอเฮ้เฮู้ยังเ Astaghfirullahalazim. Waduh. Eh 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 kuyang. Oke oke kita samperin guys. Kita samperin. Stop. Stop. คือถ่ายได้อย่างนี้เลยหรือ โอคลิปนี้โหดปะแต่มีข้อสังเกตคลิปนี้ขอขอขอพูดที่หนึ่งมีข้อสังเกตตรงนี้เลื่อนเลืเลเลเล่อนลงมอ่าเนี่ยผิดพิอักษรอตัวน,นี้กำลังกินซากอยู่ใช่ไหมครับอ่ะดูอ่าสิ่งที่แปลกไปคือปากไม่เลื้ออะไรเลยอโอเคช่างมาันผ่านไปเดี๋ยวไม่สน,นุกครับ คลิปสุดท้ายครับผมมาถึงคลิปสุดท้ายแล้วคลิปที่หครับกระสือไปดูรถรถโอ้โหจับกระสือได้ไปในกระสอบ Alfio, <imimik> dia dipegang, dipegang aja setiga. Dipegang di eh. dipegang saja. Eh, dikunci, dikunci, dipegang saja. aman kalau dia mau, kok, kepalanya Iya cuy, merah-merah, cuy tuh dikurir, lihat. Eh, matikan, pakai, pakai lidah, aja, pakai nih, aja. nih, nih. Ini, udah ini, ini. Ini, ini, ini. Ini, ini, ini. apa itu? Ini, aja Tu, ini. Ini, tuh pai tukulit, tuh udah, Maret -maretnya. Mm. Maretnya. udah, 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 nih. Ih. Ih. udah, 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 minum darah. Kasih minum darah. Habis mengeluarkan darah, udah, Tuh. udah, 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 tuh, udah, udah, Tuh, udah, Gak itu kamera. Jadi guys, eh kasih minum, kasih minum dah, kasih minum, kasi minum dah. Malah <tuk> mulutnya tuh, oh, malah kok lihat kalau tuh. Nah, no oh, ih, Heh, mati-mati. <tuk> ih, ih goyang-goyang itu. Belakang, ini belakang usus mau, mau usus motor beresengat. Karung belakang kena naik, Guys. Itu apanya itu ya? usus, usus itu. Utusnya, itu yang merah-merah merah-merah Iya, bagian belakangnya dia kan posisinya gini, Guys. Uh, dia kepala yang uh, sini nah, nah tuh. Gimana gimana? Uh, dia mau berusaha untuk kabur ya, Sadeka gitu ya? Iya. Oh, oh, apanya, naik pas naik pas belakang itu, Guys. oh, oh Naik si belakang si itu, Guys. Oh, oh itu. Dia berusaha untuk kabur tuh, Guys. Dia untuk menekan itu kan supaya dia kabur tapi nggak bisa. Katanya sudah dipagar, tapi enggak bakal kabur. Dia enggak kabur, cuma berontak aja, oh oh, oh oh udah berusaha guys oh, melipat badannya tuh guys hmm. semoga, <coughs> nggak bisa nih nggak bisa oh, iya, goyang -goyang. oh lihat ginjalnya sup mm. dia tetap lemah oh, mm. merah merah itu itu Ginjalnya. ginjal oh, itu jantungnya merah itu oh buah hatinya eh Oh, uh, usaha betul terus pak ini eh betul betul lah eh. kau fokus nah nanti ini eh, terbang gimana terbang dua kata dulu lor sudah fokus main. kau lihat ini main. oh kau lihat ini Duh, oh, loh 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 Holy shit yo Holy shit นี่ทุกข์เราไปกู้เสียกู้เสียเร็วๆนี้ครับผมคลิปสุดท้ายจับกระสือกันแล้วอะ่ะบ้านเรายัางตามจับกันไม่ได้นะครับแต่บ้านเขาจับกันได้แล้วไปดูคอมเมนต์ของประเทศเขากันว่าเขาคอมเมนต์กับคลิปแนวเนี้ยยังไงกันบ้างไปดูกันครับเนี่ยครับที่เขาคอมเมนต์ก็จะมีประมาณนี้เห็นปะ ทุกคนเนี่ยผมแปลมาให้ละเนี่ยอย่างเนี้ยเขาเดี๋ยวคนนี้เขาก็คอมเมนต์พยายามสงบสติอารมณ์ผ่อนคลายค่ะคุณกำลังทำสมาธิอีกครั้งอย่าลบกวนสมาธิของคุณก่อนขอให้โทษเออขอโทษนะแค่คำแนะนำฉันนวางว่าคุณจะมีสุขภาพแข็งแรงเสมอ ผมแปลมาให้แล้วนะครับมัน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 แปลได้ส่วนอันนี้ก็ต้องได้รับเชิญเนี่ยผมรับอ่านไม่ค่อยออทุกคนก็ดูเองแล้วกันต้องได้รับเชิญไปที่สถานที่โทรทัศน์โดยเร็วที่สุดสิ่งนี้เรียกว่ามีความน่าเชื่อถือทางชีตวิญญาณและทรงพลังไม่ได้แบ่งเป็นกระปองอะไร เอาดูคลิปดิเอาดูคอมเมนต์ดิขอให้สุขภาพแข็งแรงเสมอขอให้สุขภาพแข็งแรงเสมออ่ะส่วนใหญ่ก็จะดูคอมเมนต์เขาดิครับคอมเมนต์เขาไม่แรงเหมือนบ้านเราเลยเนาะเนี่ยนะฮะอะผมไม่ได้อ่านชื่อนะเอฉันฝันว่าคุณจะมีสุขภาพแข็งแรงมีอายุยืนยาวและมีความเสี่ยง Uh, และมีความเสี่ยงมากมายถาทุกนี่กับนี่คือคาแปลที่แปลมา <c oughs> ตลกคาแปลวะ่ะสิ่งที่เห็นได้ชัดเลยคือ <c oughs> คอมเมนต์ของเขาอะไม่รุนแรงเหมือนบ้านเราส่วนใหญ่ก็จะให้กำลังใจแล้วก็แบบขอให้รอดพ้นจากอันตรายหรือไม่ก็มันก็จะมีคอมเมนต์ประมาณนี้ประมาณนี้แหละครับเพราะว่าผมไปดูมาทุกคลิปก็ ไม่มีคอมเมนต์ตำหนิหรือพูดคำหยาบๆเลยครับแต่มันก็แปลตลกเดียโอเคครับจบแล้วกระสืออินโดนีเซียผมบอกแล้วต้องมีบางคนที่ไม่เคยเห็นนะกระสืออินโดนีเซียผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะว,ว่าอินโดนกระสืออินโดนีเซียเนี่ยมีหัวกับไส้เหมือนประเทศไทยเราเลยโอเคผมคงไม่ต้องอธิบายนะผมคงไม่ต้องอธิบายหรอกครับว่าสิ่งที่ทุกคนเห็นนะ่ะจริงหรือไม่จริง ผมคิดว่าทุกคนก็ดูออกครับแต่ผมไม่ขอบอกว่าว่ามันเป็นยังไงให้ทุกคนใช้วิจารยญาณในการรับชมแล้วกันนะครับผมขอดูเพื่อความสนุกส่วนตัวผมเองผมสนุกสนุกมากๆโอเคครับผมสําหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมนะครับกดไปฝากกดติดตามผมด้วยนะเบิร์พาลอดครับผมมาไลฟ์สดนะทุกคนผมมีไลฟ์สดด้วยนะมีวันอังคารกับวันพฤหัสครับสามทุ่ม หรือสามทุ่มครึ่งนะครับรอดูที่ผมโพสต์ไว้หน้าหน้า u ูทออูบผมจะมาบอกว่าผมจะมาเวลาไหนแต่อังคารกับพฤหัสแน่นอนครับแล้วเจอกันไลฟ์สดเปิดคลิปหลอดน,นะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนครับไปก่อนครับสวัสดีครับ